โอ๊ย
ยายอ้อยเป็นอะไรเหรอคะ
ยายอ้อยรู้สึกจุกท้องแน่นท้องอะค่ะ QongQuan ไปหยิบขมิ้นชันให้ยายอ้อยหน่อยนะคะ
ค่ะ
ขอน้ำด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลย
ทำไมยายอ้อยต้องกินขมิ้นชันเหรอคะ
เพราะว่าขมิ้นชันน่ะมีสรรพคุณเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร สมานแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยค่ะ
ขมิ้นชันยายอ้อยเกือบจะหมดแล้วค่ะ
งั้นเราไปทำขมิ้นชันกันดีกว่านะคะ ไปทำขมิ้นชันกัน
เดี๋ยวแยกคนอึ้งเอ๋ยอึ้ง
QongQuan คะ อันนี้เขาเรียกขมิ้นชัน ในขมิ้นชันเนี่ยมีวิตามิน A C และ E นะคะ มีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ สมานแผลในกระเพาะอาหารด้วยค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาไปทำยานะคะ เราจะต้องเอาไปล้าง 3-4 น้ำ แล้วเอานำไปต้มค่ะนะคะ
มันเหมือนกับเลือด
มันเหมือนปากยิ้มเลยค่ะ พอเราต้มเสร็จแล้วอันนี้ยายอ้อยต้มมาแล้ว
ปากกว้าง
คราวนี้เราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆ QongQuan ช่วยยายอ้อย เรียงนะคะ เราจะได้เอานำไปผึ่งแดดนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ ในขมิ้นชันเนี่ยมีวิตามิน A C และ E นะคะ คราวนี้เราก็หั่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้แดดกำลังแรงๆเนี่ย เราจะต้องรีบไปตากแดดก่อนนะคะ ตากสัก 2-3 วันเราก็จะได้ขมิ้นชันแห้ง เพื่อที่เราจะนำไป ปั่นเป็นผงนะคะ แล้วจะมาใส่ในแคปซูลค่ะ QongQuan เรียงไปนะคะ
ล้าง
โอเค
Come back, baby, come back to me. Come back, I'll be everything you need. Come back, baby, come back to me. Come back.
ยายอ้อยขาขมิ้นแล้วทำไมขมิ้นมันอยู่เหลือแค่นี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าเราตากแดดมา3วันแล้วสิลูก มันแห้งสนิทแล้ว มันก็เลยหดเหลือเท่านี้ละค่ะ
แล้ว เราเอาไปทำอะไรต่อเหรอคะ
เราก็จะเอาไปใส่เครื่องบดนะคะ แล้วเราก็บดเป็นผงให้มันละเอียดเป็นแป้งเลย แล้วเราก็จะเอาไปใส่ ในแคปซูลเป็นขมิ้นชันแคปซูลค่ะ QongQuan จะช่วยยายอ้อยทำไหมคะ
ช่วยค่ะ อยากทำจังเลย
ไปเลย ไปทำกันเลยนะคะ จากขมิ้นชันสดนะคะ เรานำไปผึ่งแดดนะคะ 2 วันเราก็จะได้ขมิ้นชันแห้งนะคะ แล้วเราก็จะนำไปปั่นค่ะ QongQuan ปั่นเนี้ยเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้
ปั่นเสร็จแล้วก็ได้ผงขึ้นมา
เราก็จะนำไปปั่นนะคะ ปั่นใส่เครื่องปั่นนี่แหละ นะ ข้อนะ แล้วก็ปั่น เดี๋ยวนี้ ไม่เปิดนี่ โอเค อย่างนี้ละค่ะธรรมดานี่แหละค่ะ
เดี๋ยวอ้อย ผงกินได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิคะ แต่มันจะกินลำบากหน่อยนะคะ ถ้าเราอยากจะกิน เราก็นำไปใส่ในหม้อข้าวตอนที่เราหุงข้าว ข้าวของเราก็จะเป็นสีเหลืองสวย
ค่ะ
หรือว่าเอาไปหมักกับปลานะคะ ปลาของเราก็จะมีสีที่สวยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอามาใส่แคปซูล เพื่อที่จะให้กินง่ายขึ้นนะคะ นี่แคปซูล
แคปซูลทำมาจากอะไรเหรอคะ
อ๋อ แคปซูลเนี่ยทำมาจากเจลาตินกับน้ำนะคะ เจลาตินก็คือคอลลาเจนในสัตว์นะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เจลาติน หรือพูดง่ายๆก็คือทำมาจากหนังหมูหรือว่ากระดูกวัวค่ะนะคะ คราวนี้เราจะมาช่วยกันทำขมิ้นชันแคปซูล QongQuan ช่วยยายอ้อยทำไหมลูก QongQuan ล้างมือหรือยัง
ล้างค่ะ
ดีมาก เพราะการทำยาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือความสะอาดนะคะ คราวนี้เรามาช่วยกันทำขมิ้นชันแคปซูลนะคะ เราเอามาโรยตรงนี้กันนะคราวนี้เราก็มา QongQuan มาช่วยยายอ้อยทำ ล้างมือแล้วนะ อย่าลืมนะคะว่าการทำยา สำคัญที่สุดคือความสะอาดนะคะ มาทำกันนะคะ QongQuan ก็เอา จิ้มลงอย่างนี้นะคะ ให้มันแน่นๆนะคะ นี่ให้มันแน่นๆให้มันเต็มๆนะคะ เอาให้มันเต็มๆแล้วก็เอาฝาปิดเข้าไปอย่างนี้ ตึ๊ก เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้ขมิ้นชันแคปซูลแล้วก็วางไป QongQuan ปิดแน่นหรือยังคะโอเคแน่นแล้วนะ
ได้แล้วค่ะ
ช่วยกันทำให้มันเต็มๆนะคะ QongQuan ปิดให้แน่นด้วยนะคะ โอ้ขมิ้นชันของเรานี่
โหขมิ้นชันเยอะมากเลยอ่ะ
เห็นไหมเป็นผลผลิตของยายอ้อยกับ QongQuan นี่ไงขมิ้นชัน
Come back, baby, come back to me. Come back, I'll be everything you need. Come back, baby, come back to me. Come back, for your.